titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนิรนาม ถูกจัดให้อยู่ในประเภทละครระทึกขวัญ ตามเรื่องย่อของโครงเรื่อง แท้จริงแล้วเป็นภาพยนตร์สายลับที่มีลักษณะวรรณกรรมเล็กน้อย ซึ่งนำแสดงโดยโทนี่เลียง และหวังอี้ป๋อ นักแสดงระดับสูงสุด และยังเป็นสตรีมเมอร์อันดับต้นๆ ที่มียอดการเข้าชมในระดับสูงอีกด้วย ในตอนแรก บ็อกซ์ออฟฟิศของนิรนาม สื่อได้คาดการไว้ว่าจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ ถึง หกร้อย ล้านหยวน หรือ หนึ่งจุดแปดห้าแปด พันล้านบาท ถึง สองจุดเก้าสามสี่ พันล้านบาท และตอนนี้ยอดบ็อกซ์ออฟฟิศก็สูงเกิน เจ็ดร้อย ล้านหยวน หรือ สามจุดสี่สองสาม พันล้านบาท ภายใน สิบสอง วันหลังจากออกฉาย ต้องขอแสดงความยินดีกับหวังอี้ป๋อ และนิรนามด้วยนะคะ อันที่จริงคุณอีตง โปรดิวเซอร์ของปอนาฟิล์ม และผู้ผลิตเรื่องนิรนาม เคยกล่าวไว้ในที่สาธารณะว่า ต้นทุนของภาพยนตร์เรื่องนี้สูงกว่า สามร้อย ล้านหยวน หรือ หนึ่งจุดสี่หกเจ็ด พันล้านบาท ดังนั้น หากนิรนามทำรายได้ เจ็ดร้อย ล้านหยวน ในบ็อกซ์ออฟฟิศ สตูดิโอของภาพยนตร์จะได้รับเงินอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านหยวน หรือ หนึ่งจุดสองสอง พันล้านบาท ซึ่งยังห่างไกลจากต้นทุน สามร้อย ล้านหยวน อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านหยวน หรือ สองร้อยสี่สิบสี่จุดห้าหนึ่งศูนย์ ล้านบาท หากทำได้ถึง เก้าร้อย ล้านหยวน หรือ สี่จุดสี่ศูนย์หนึ่ง พันล้านบาท ตามที่บริษัทคาดการไว้ ก็น่าจะคืนทุนแทบไม่ได้ เนื่องจากปอนาพิกเจอร์ได้กู้ยืมเงินจากธนาคาร มาอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหยวน เพื่อเริ่มโปรเจกต์เรื่องนี้ ดังนั้นหนังเรื่องนี้ต้องมีอย่างน้อย อยู่ที่มากกว่า เก้าร้อย ล้านหยวน จึงจะสามารถคืนทุนได้ อย่างไรก็ตาม พี่ปานก็มั่นใจได้ว่า หนังเรื่องนี้จะสามารถทำกำไรได้มากอย่างแน่นอนค่ะ เพราะพี่ปานก็เชื่อว่า หนังเรื่องนี้จะถูกซื้อในหลาย ๆ ประเทศอย่างแน่นอน ทักษะการแสดงของหวังอี้ป๋อค่อย ๆ เปลี่ยนไป สู่การแสดงที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ความพยายามในการติดตามผลนั้น ชัดเจนมากสำหรับทุกคน เพื่อเรียนรู้ทักษะการแสดงให้ดีขึ้น หวังอี้ป๋อยังได้จ้างครูสอนการแสดงมืออาชีพ มาเป็นพิเศษ เพื่อพยายามเปลี่ยนแปลงการแสดงของเขาให้ประสบความสำเร็จ เขาอายุยังน้อย และมีความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดในอนาคต ในฐานะหนึ่งในดาราชั้นนำ หวังอี้ป๋อมีผลงานการแสดงมากมายอยู่ในมือ และเขาตั้งตารอที่จะได้เห็นอีกด้านของเขา ในอนาคต สตูดิโอของภาพยนตร์เรื่องนี้ ให้ความสำคัญกับหวังอี้ป๋อเสมอ ในระหว่างขั้นตอนการประกาศ ตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉาย ได้มีการค้นหายอดนิยมอย่างน้อย สี่สิบสี่ รายการ ในรูปแบบหวังอี้ป๋อ และผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ตามสถิติที่ไม่สมบูรณ์แบบเกี่ยวกับหวังอี้ป๋อ ซึ่งครอบคลุมโรดโชว์ของหวังอี้ป๋อ ไฮไลท์การถ่ายทำ ภาพนิ่งของบ็อกซ์ออฟฟิศ สถานะการประชาสัมพันธ์ การแสดงบนเวที และอื่นๆ มีคำค้นหายอดนิยม สิบเจ็ด รายการที่มีชื่อของหวังอี้ป๋อ แต่ไม่มีชื่อของภาพยนตร์ ซึ่งหมายความว่ามีการค้นหายอดนิยมอย่างน้อย หกสิบเอ็ด ครั้ง สำหรับโปรโมทภาพยนตร์ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่หวังอี้ป๋อ นี่เป็นเพียงผลลัพธ์ของสถิติคร่าวๆ ของหวังอี้ป๋อเท่านั้น และบางส่วนอาจพลาดไม่ได้นับ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว มีการค้นหายอดนิยมน้อยมากที่เน้นไปที่โทนี่เหลียง และทุกการค้นหายอดนิยมล้วนเป็นของหวังอี้ป๋อ แต่สิ่งที่แปลกที่สุดก็คือ โทนี่เหลียงไม่ใช่จุดสนใจหลักในการประชาสัมพันธ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ และโทนี่เหลียงก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์เรื่องนี้มากนัก ในรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เรื่องนิรนามที่จัดขึ้นในกรุงปักกิ่ง มีเพียงจางจิ่งอี ต้าเผิง ห่วงเลย ผู้กำกับเฉิงเอ๋อ หวังอี้ป๋อและหวังชวนจุนเท่านั้นที่เข้าร่วม ในบรรดาผู้สร้างหลัก โทนี่เหลียง โจสวิน และบางคนเข้าร่วมผ่านวิดีโอเท่านั้น ก่อนและหลังการเปิดตัวนิรนาม หวังอี้ป๋อแสดงความกระตือรือร้นในฐานะนักแสดงนำ และได้ส่งโพสต์บนเวยป๋อสิบครั้ง เพื่อโปรโมท ซึ่งบางโพสต์ก็เป็นทางการมากขึ้น และบางโพสต์ก็เน้นเกี่ยวกับชีวิตมากขึ้น ในทางกลับกัน โทนี่เหลียงก็ได้โพสต์บนเวยป๋อเฉพาะตอนที่มีตัวอย่างหนังปล่อยออกมาเท่านั้น โดยบอกว่าเขาไม่ได้โปรโมทมากนัก ซึ่งไม่ใช่เรื่องเกินจริง สำหรับโรดโชว์ โทนี่เหลียงไม่ได้เข้าร่วมเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกัน แอนดี้หลัวผู้ซึ่งอายุไล่เลี่ยกับโทนี่เหลียง ก็ได้เดินสายโรดโชว์ให้กับ The Wandering Earth ทู หลายต่อหลายครั้ง และทุกคนก็สามารถสัมผัสได้ถึงความกระตือรือร้นของเขาในการโปรโมท ในทางตรงข้ามกัน โทนี่เหลียงทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเขาไม่ต้องการโปรโมทอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วใครจะเดินสายโรดโชว์ของนิรนาม ภาระอันหนักอึ้งตกอยู่กับนักแสดงร่วมอย่างหวังอี้ป๋อ เขาออกโรดโชว์บ่อยมาก แต่เขาก็พบกับปัญหามากมาย ระหว่างโรดโชว์ ผู้ชมจะได้พูดคุยกับผู้สร้างหลัก ผู้ชมคนหนึ่งได้ถามหวังอี้ป๋อว่า ถ้าเขาได้พบกับตัวละครของเขา มิสเตอร์เย่ผ่านกาลเวลา หวังอี้ป๋อจะทำอะไรกับเขา และพูดว่าอะไร นี่เป็นปัญหาที่พบบ่อยมากในโรดโชว์ โดยหลักแล้วจะเป็นการทดสอบความเข้าใจของนักแสดง เกี่ยวกับตัวละครและบท หวังอี้ป๋อกล่าวว่า คำถามนี้ไม่มีความหมายสำหรับเขา เขาไม่ต้องการพูดอะไร เพราะเขาจะไม่พบกับตัวละครนี้ หลังจากพูดจบ แฟนๆต่างก็ตะโกนส่งเสียงเชียร์ ต่อมาเมื่อผู้ชมถามเขาว่า คุณเย่เป็นคนแบบไหน เมื่อคุณสร้างตัวละคร อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดในการจับใจความของเขา อันที่จริงแล้ว นี่เป็นเพียงอีกวิธีหนึ่งในการบอกว่า นักแสดงสามารถพูดคุยเกี่ยวกับความเข้าใจ ในบทบาทของพวกเขาได้ แต่หลังจากที่หวังอี้ป๋อเงียบไป สองสาม วินาที เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร จากนั้นหวังอี้ป๋อก็โดนโจมตีว่าเขาไม่รู้หนังสือ ไม่สามารถอ่านพินดินได้ และยังทำให้ผู้ชมบางคนสงสัยเกี่ยวกับความสามารถทางวิชาชีพของเขาอีกด้วย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ผู้บริหารไม่คาดคิด ว่าจะมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น และล่าสุด ในฐานะดาราจราจร หรือดาราที่มียอดการเข้าชมสูงในอันดับต้นๆ ยังคงถูกท้าทายโดยปาปารัสซี่ชื่อดัง เพื่อทำลายชื่อเสียงของเขาโดยตรง ว่าเขากำลังมีความสัมพันธ์กับดาราสาวในอันดับต้นๆ และเขาเป็นคนโรแมนติก และชี้ให้เห็นว่าเขาเซ็นสัญญากับเย่หัว เพราะดาราสาวที่อยู่ในอันดับต้นๆคนนี้ ชาวเน็ตเริ่มซุบซิบโดยคาดเดาว่า นักแสดงนำหญิงคนนี้ก็คือ เฉิงเสี่ยว หรืออู่เซินอี เมิ่งเหมยฉี ทั้งหมดนี้เป็นเด็กฝึกของเย่หัว และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ดีมาก ในสภาพแวดล้อมในความบันเทิงภายใน หวังอี้ป๋อไม่มีการติดต่อกับผู้คนมากนัก และเฉิงเสี่ยวดาราสาวยอดนิยม ของบริษัทเดียวกันก็มีความเป็นไปได้สูงมาก ชาวเน็ตบางคนเห็นด้วยว่าน่าจะเป็นเฉิงเสี่ยว โดยคิดว่าเธอคู่ควรกับหวังอี้ป๋อมาก เธอเคยอยู่บนเวทีเดียวกันกับหวังอี้ป๋อมาก่อน และมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมาก ชาวเน็ตบางคนมองในแง่ดีว่า น่าจะเป็นเมิ่งเหมยฉี เพราะพวกเขาอยู่ในบ้านเกิดเดียวกัน และเมิ่งเหมยฉียังเอาชนะอู่เสียนอี ในรายการที่หวังอี้ป๋อเป็นที่ปรึกษา และเปิดตัวอีกด้วย แต่แฟนๆของหวังอี้ป๋อไม่เชื่อข่าวนี้ เพราะพวกเขาได้เห็นข่าวลือเกี่ยวกับความรักของหวังอี้ป๋อมากเกินไป และแฟนๆของป๋อจวินอี้เซียว ก็ยิ่งโกรธมากขึ้น เพราะพวกเขาเป็นแฟน ซี พี พวกเขาจะไม่พอใจเมื่อหวังอี้ป๋อตกหลุมรักคนอื่น และถ้าเป็นเรื่องจริง พวกเขาจะไม่สนับสนุนหวังอี้ป๋ออีกต่อไป ตามข่าวในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ นักข่าวบันเทิงชื่อดัง อย่างอย่างรือยูจิ ได้รายงานข่าวอีกครั้งผ่านการถ่ายทอดสดในช่วงบ่าย คราวนี้เขาแนะนำชาวเน็ตว่า ดาราดังก็คือ หวังอี้ป๋อสตรีมเมอร์ยอดนิยม และเปิดเผยประวัติความสัมพันธ์ของเขา ซึ่งทำให้เกิดการพูดคุยกันอย่างเผ็ดร้อน บนโลกอินเทอร์เน็ต และปรากฏอยู่ในรายการค้นหายอดนิยมอีกด้วย จากข้อมูลของยูจิ สถานะความสัมพันธ์ปัจจุบันของหวังอี้ป๋อก็คือ เขายังโสด และเขาไม่ได้ออกเดทกับสาวๆ และเหตุผลที่หวังอี้ป๋อไม่มีแฟนในตอนนี้ก็คือ เขายังไม่ได้เจอผู้หญิงที่ควรค่าแก่การออกจากอาชีพของเขา อย่างไรก็ตาม ยูจิยังระบุด้วยว่า ความสัมพันธ์ในปัจจุบันของหวังอี้ป๋อและดาราสาวระดับแนวหน้า ระดับท็อปคลาสนั้น ยังอยู่ในขั้นตอนที่คลุมเครือ และทั้งสองยังไม่ได้พัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์แบบคู่รัก หวังอี้ป๋อชื่นชมเธอมาก และผู้หญิงคนนั้นก็ดูแลเขาเป็นอย่างดี และยังช่วยเหลือเขาอย่างมากในอาชีพการงานของเขา พวกเขามักจะสื่อสารกันเป็นการส่วนตัว ตามที่ยูจิกล่าว เนื่องจากหวังอี้ป๋อไปเป็นเด็กฝึกที่เกาหลีใต้ ตั้งแต่อายุยังน้อย หัวใจของเขาจึงโดดเดี่ยว และจำเป็นต้องได้รับการดูแลทางจิตใจ ดังนั้นเขาจึงมีความรักและความสัมพันธ์กับนางแบบ เขาเคยออกเดทกับนางแบบสาว ก่อนที่เขาจะโด่งดัง ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองก็มั่นคงมาก และผู้หญิงคนนั้นก็มีอายุน้อยกว่าเขา และพวกเขาก็อาศัยอยู่ด้วยกัน แต่สุดท้ายพวกเขาก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ นอกจากนี้เขายังบอกอีกว่า บริษัทนายหน้าเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์รู้ดีถึงสิ่งนี้ แต่สุดท้ายพวกเขาก็เลิกกัน ส่วนเหตุผลที่พวกเขาเลิกกันนั้น ยูจิไม่เปิดเผย อันที่จริง เรารู้ดีว่าหวังอี้ป๋อชอบสาวรุ่นพี่มากกว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยเปิดเผยเงื่อนไข ในการเลือกคู่ครองตอนที่เขาออกรายการวาไรตี้ เมื่อคุณหวังฮั่นถามว่า เขาชอบผู้หญิงแบบไหน เขาก็ตอบตรงๆว่า เขาชอบพี่สาวที่น่ารัก นอกจากนี้ยูจิยังเปิดเผยว่า แม้ว่าหวังอี้ป๋อจะมีรูปร่างหน้าตาที่เย็นชา แต่สมองของเขาก็เต็มไปด้วยความรัก และความชอบที่เขามีต่อสาวรุ่นน้อง ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ในวัยเด็กของเขาอีกด้วย มีรายงานว่าหวังอี้ป๋อไปเกาหลีใต้ ในฐานะเด็กฝึกหัดเร็วมาก เนื่องจากอุปสรรคด้านภาษา ในใจของเขาจึงรู้สึกเหงา เขาต้องประสบกับความยากลำบากในการทำงานในต่างประเทศ ตั้งแต่อายุยังน้อย นอกจากนี้ ยูจิยังกล่าวถึงสาเหตุที่ทำให้หวังอี้ป๋อและเย่หัวต่อสัญญาใหม่ และสรุปประเด็นสามประเด็นว่า ประการแรก เย่หัวอาจกุมความลับของหวังอี้ป๋ออยู่ในมือ ประการที่สองก็คือ ก่อนหน้านี้ตัวแทนหรือผู้จัดการของหวังอี้ป๋อถูกจับกุมเนื่องจากปัญหาทางการเงิน ประการที่สาม หลังจากสัญญาของหวังอี้ป๋อหมดอายุ เจซิงเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นบริษัทนายหน้าเพียงแห่งเดียวที่เจรจากับเขา เนื่องจากมีทางเลือกน้อยเกินไป ดังนั้นเย่หัวจึงมีความเหมาะสมมากที่สุดในการพิจารณาต่อสัญญา นอกจากนี้เย่หัวยังดูแลหวังอี้ป๋อเป็นอย่างดี และยังช่วยเหลือเขาอย่างมากอีกด้วย เมื่อเขาได้รับเลือกให้เป็นเด็กฝึกหัด มีข่าวลือว่าพื้นฐานครอบครัวของหวังอี้ป๋อนั้นดีมาก แต่ยูจิบอกว่าภูมิหลังของหวังอี้ป๋อนั้นธรรมดามาก และพ่อแม่ของเขาต่างก็เป็นลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้างแล้ว เมื่อหวังอี้ป๋อได้รับเลือกให้เป็นเด็กฝึกหัด พ่อแม่ของเขาไม่สามารถจ่ายค่าเรียนฝึกหัดได้ คุณตู้หัวเห็นว่าเขาเป็นคนมีพรสวรรค์มาก และมีโอกาสมีอนาคตที่ดี ดังนั้นเธอจึงจ่ายเงินให้กับหวังอี้ป๋อไปเรียนที่เกาหลีใต้ ด้วยเงินของเธอเอง พ่อแม่ของหวังอี้ป๋อรู้สึกขอบคุณคุณตู้หัวมากสำหรับความช่วยเหลือในครั้งนี้ และยังให้ลูกชายของพวกเขารับรู้ว่า คุณตู้หัวเป็นเหมือนแม่ หวังอี้ป๋อยังมีการแข่งขันสูงมาก หลังจากการแสดงเรื่องเฉินชิงลิง เขาก็ได้รับความนิยมในชั่วข้ามคืน และเข้าสู่รายการยอดนิยม หลังจากที่เย่หัวต่อสัญญากับเขา หลายคนถึงกับมองว่าเขาเป็นคนโปรดของบริษัท บริษัทได้มอบหุ้นให้กับเขา พูดคุยเกี่ยวกับการสร้างภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ให้กับเขา และให้ความสำคัญกับทรัพยากรที่ดีทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ตอนนี้หวังอี้ป๋อก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้แล้วนะคะ โดยเขียนแค่คำว่าของปลอมบนสกรีนช็อต จากนั้นเขาก็ไม่ลืมที่จะโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนิรนาม ที่เขาแสดงด้วย และเรียกร้องให้ทุกคนไปชมกันว่า อูหมิงกำลังฉายอยู่ ขอให้ทุกคนให้ความสนใจด้วย ขอบคุณครับ ความนิยมของศิลปินระดับท็อปนั้น เข้าถึงได้ง่ายจริงๆ ด้วยปัญหาเล็กๆน้อยๆ พวกเขาก็สามารถพุ่งไปสู่อันดับต้นๆ ในรายการค้นหายอดนิยมได้ และสามารถกลายเป็นประเด็นร้อนได้อย่างรวดเร็ว แต่โชคดีที่หวังอี้ป๋อเป็นคนอ่อนโยน และเขาก็ไม่พูดอะไรเลย นอกจากคำว่าของปลอม และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ